เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม Hitman Blood Money นะฮะ นี่อยู่กับภารกิจอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปค่ายลุงอ้วนนะฮะ กับไอชุดม่วงนะฮะ นะไอลุงอ้วนเฮียเนี่ยนะครับ เราก็รอจังหวะนะฮะ ให้ไอเฮียโง่นี่เข้ามานะครับ ไปข้ามมา เฮ้ย มันเริ่มสนใจครับ มันเริ่มสนใจครับ อีกเหรียญนึงฮะ ไปข้ามมา แน่มาเลยครับ มึงจะโยนเหรียญทำคุยเลยครับ เรียกมึงไงล่ะนะเข้ามาใกล้ๆน้อง เนี่ย โดนฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะฮะ ไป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  ไปไปครับไปไปครับ เงียบๆนะครับตรงนี้ นี่เราจะต้องแบบขว้างเหรียญไปฮะเห็น50ครับตรงนั้นครับเพื่อนครับไม่ตรง <laughs> เยี่ยไม่ตรงฮะไปครับไปครับโอเคดูมันดีๆนะตามองนะฮะวิ่ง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  ตรงนี้ถ้าเราไม่ฆ่ามันไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมครับลองดูลองดูจะไปแบบนิ่มๆเนี่ย ดูจับนัง <laughs> ทำไมมันสวนทางกันอย่างวะ <laughs> เหี้ย ไปดีกว่าครับ มันจะเห็นไหมวะไม่เห็นหรอก ปุ๊บ ข้ามมาแล้วครับ เอา ว่าแล้วมันต้องเห็นนะ ช่างมันนะยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้ครับ ยิงแม่งครับ ยิงแม่งครับเรียบร้อยฮะ โอเคมาดูกันฮะ มีด เชียนี่โง่นะฮะทำบัตรหล่นนะ ค่อยๆออกไปครับ ปามีด25 องศาครับ ตูดครับ <laughs> เรียบร้อยฮะ โอเค ขี่การมาครับไป ชนนะ ชนมันเลยครับ <coughs> เอาเนี่ย เขาเรียกเบกกิ้งโซดานะฮะ มาที่ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วก็หมุนไปรอบนึงให้มันงงฮะ หมุนอีกทีครับ แน่มันก็จะผ่านอย่างนี้นะครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ มาฮะ ตรงนี้เราก็จะดึงมันขึ้นมานะครับ ขึ้นไป เก็บไปหนึ่งครับ ปิดสวิตช์ครับ ชุบ พอไฟดับปุ๊บเราก็กระชากตัวไปครับ ตกใจเหี้ยอะไรแค่ไฟดับควาย ตัดคอครับ เก็บปืนมาครับ ชุดนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย หน้าแบบ กูไม่หล่อมึงอ่ะ เคลี้ยงครับ เนี่ยเล่นไพ่ป๊อกแล้วแบบ ไม่ถูกใจฮะ โกงกันเองฮะก็เลย มีการตีรันฟันแทงกันนะ เนี่ยไปดูดิ เฮ้ย ดูแม่งเลือดออก หนึ่งครับ สองครับข้างล่างนี้ครับ สาม หัวระเบิด นี่แน่ ตรงนี้ไม่ต้องระวังนะไปได้เลย มาตรงนี้ครับ ต้องค่อยๆย่องนะ ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย มาครับ ตายเรียบร้อยฮะต่อหน้าต่อตาครับ ผู้หญิงว่าไงนี่เนี่ยชก ดินดินดินฮะ เอวเด้ง โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ยิงทะลุเข้าไปเลยครับ นี่แหละนี่เนี่ยเรียบร้อยครับ เนี่ยเขาฆ่าตัวตายนะครับเราไม่เกี่ยวนะครับ ทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุนะครับ ก็อันนี้คือออริโอ5 บาทนะครับ เนี่ยกลมๆเหมือนเด๊ะ นะควักออริโอ5 บาทมานะครับ ตรงนี้ ทำมุมฮะทำมุม ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้เลย คว้างออกไปครับฟุบ จะกดระเบิดครับ ติ๊บ เอาวุ้มเรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยกูพลาด <laughs> กูพลาด <laughs> กูพลาดกด Desert Eagle นะครับ บัง เปียง เปียงเปียงเรียบร้อยฮะ กูพลาด บอกตรง ไม่เป็นไรครับ เดินนิ่มไหมครับเดินนิ่ม เชิดหน้าครับ นี่ฮะวิธีการผ่านภารกิจแบบ ชิวๆนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม